ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้ได้ทีมงานเข้มแข็งตัวเนาะฮะ แข็ง แข็งตัวยางเด้อเออแข็งตัวยางเอาแข็งตัวยางเฝ้าเบิกเงินเงินที่เบิกวันที่สิบส่งงานบ่เกินวันที่สิบห้าต้องให้ได้เงินเอา ทีมงานรถแชทมาใหม่พวกน่ะจวดจาดจวดจาดรถห้ามห้างห้ามเพ่ก็ได้เงินจังละห้ามฝนตกน้ำเด้อเอาแต่ความแข็งแรงมาหา เอาครับโอ้พวกน่ะทีมงานเข้มแข็งเอา วันแล้วปักไว้เลยเด้อ ปักไว้ปักไว้เดี๋ยววันนี้ก็สิเตรียมการขุด บริเวณนี้ครับเอา ขุดจวดจาดจวดจาด โอ้ บ้านนี้มาทางไหนเป็นทางไหนบ้านนี้ รถดำรถแมคโครหลายก็ตลาดเนาะอยู่นี่เอาซอยการ ซอยงานกันครับสวัสดี ครับตอนนี้ก็เจอ กับเจ้าแคท สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี นะครับโอ้ มาแต่ทาง แป้งหน่อยแป้งไงพวกนี้นี่อ๋อเพิ่งมาวันนี้ครับเพิ่งมาลงงานวันนี้ มาเจอเจ้าโว้ เป็นซิ่วรุ่นนี้สบาย แรงแรงแข็งแข็ง แล้วเจอกับเจ้าเหมือนเจ้าคุณปู่นะครับโอ้ เจ้าคุณปู่นี่ก็ น้องเจ้าคุณปู่แล้ว จวดจาดจวดจาดเนาะ ไป ดินดีครับดินดีวิ่งง่ายเทง่ายดำจวดจาดจวดจาด อันนี้ต้องเจ้าว้าย น้องเจ้าคุณปู่ในร้อย สิบห้านี่หายากเลยครับรุ่นนี้ ป้ายทะเบียนขอนแก่นร้อยสิบห้ารุ่นนี้สมัยก่อนนี่ โอ้รุ่นนี้มัน แปลงไหน โอ้ แปลงไหน รุ่นนี้รุ่นสั่งลุยเด้นี่ โอ้ยรุ่นนี้ล่ะเขาลุย ร้อยสิบห้ามันบ่ โอ้รุ่นนี้หายากเลยรุ่นนี้ร้อยสิบห้าน้อง น้องเจ้าคุณครูเลยเนี่ยหาเงินสมัยก่อนหาเงินง่ายครับรุ่นนี้ ร้อยสิบห้า จวดจัดจวดจัดเอา เปิดวิ่งวิ่งง่ายครับวิ่งง่ายเพราะว่าทางสะดวกสบายเอา พอแบบสบายพอ โอ้ นี่สมัยก่อน ผ้าห้างผ้ามีได้ร้อยสิบห้าสมัยก่อน วิ่งงานเที่ยวใส่ไม่เยอะชาวบ้านก็ไม่ว่าน้อยนะครับ ใส่ไปยังไงก็หลายเพราะว่ารุ่นนี้ถ้าเป็นงานเที่ยวเขาเรียกว่าร้อยสิบห้า อันนั้นรุ่นใหม่ โอ้ไงจะน้อยเด็ดปิดครับ โอ้ย โอ้ มาตรฐานตัวนี่แม่ รุ่น รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้เขารวยเด้รุ่นนี้ รุ่นนี้สมัยก่อนนี่ว้ายสิบปียี่สิบปีนี่รวยหมด เออรุ่นนี้ของแท้ ใส่งานเที่ยวใส่ไปนี่ว้ายกินกอมเลยเฮา ร้อยสิบห้าเป็นยังไงอยู่ทางไหนก่อ แวงไง แวงไงกับแวงน้อยใกล้ๆกันเนาะขอนแก่นเนาะเอา มาหาเงินเอามันหมานเด้อหามเอาผลมานำเด้อเอาแต่ความแรงมานี่ จังสิได้เงิน รถดำรถแมคโครต้องมีแต่แรงอย่างเดียว ตรวจมา รุ่นนี้รุ่นสร้างเนื้อสร้างตัวนี่ร้อยสิบห้านี่หายาก น้องหัวเง่าเลยหรอ สมัยก่อนได้เงินดีกว่านะโอ้ มาตรฐานมาตรฐานเอา รถอะไรขอให้ใจรักก็วิ่งได้หมดนะครับถ้าใจรัก คนใจรักเอาวิ่งตรวจจ้าตรวจจ้าตรวจโอ้ ความอ๋อ มันใจเลยรอละหักเขา ใจมันแกงรถตัวนี้ไหม เอา ไปแล้วอาลาดอาลาด ว้ายรุ่นนี้มันสบายรุ่นนี้มัน รุ่นนี้มันรุ่นใหม่แล้วนี่ ตรวจ ตรวจจัดตรวจจัดมาใหม่ทีมงานมาจาก แว่งใหญ่พะนะว่าแว่งใหญ่แว่งน้อยใกล้ๆกันเนาะ เอฟ ซี เฮาฝากกดไลค์กดติดตามกันเด้อครับเด้อ มาใหม่แมคโครรุ่นนี้ใช้ดี ใช้ดีมาตรฐาน สุดนี่นี่มาสึกนี่ว้าย ตักแข่งกัน ว่า เราบ่ได้เด้ เราตักจุดจวดจวดจวด เจริญใช่แมคโครสองเอา จวดจาดจวดจาด น้ำมันมา พร้อมเพียงเพียงตาเอา มาหาเงินหาคำสุขคน เอฟ ซี เฮาสุขภาพแข็งแรง แค่แมคโครจักว่าสิทายยังให้เบิ่งกะ เป็นสินะครับ เพราะว่าถ้าแก่แมคโครบ่มีหยังก็มีแต่ถ่ายแต่แมคโครให้เบิ่งนะครับตอนนี้ผมทำงานอยู่แข่งน้ำตอนใครสนใจติดต่อได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เจ็ดครับ สวเสมหจก.นามศรีรุ่งเรือง เมื่อนั้นท่านดินดวนก็มาเล่นน้ำท่านสุปยาวก็โทรมาหาอยู่มื้อนี้เราก็ยังไม่เฮ็ดคือกันได้เหลือบ่น้อพะนะว่า ว้ายมันก็เหลือบ่มันก็เหลือแต่ว่าเหลือบ่หลายเนาะครับเนาะ คือถ้ามีงานก็มีงานชาวบ้านก็จะได้ดีกว่าอันนี้มันคืองาน เหมางานชิวก็แบกกัน สนั่นหวั่นไหวนะ ถ้าบ่แบกก็บ่ได้เอา ไปแล้วโอ้มาตรฐานมาตรฐาน เอฟซีเฮาเอาไปลั่นๆเลย เอาสู้สู้สู้เอา สู้สู้สู้สวัสดีครับเอาอีปูเอ้ยไปทางไม้เด้อผมเนี่ยเขาเมืองขอนแก่นพุ่น ไปห้ำโฉนดในเมืองพุ่นเด้อ ครับบริเวณนี้โอ้กำลังขุดเร่งโอ้ใครอยู่ อีปูเราบ่ให้ฝ่าฝนตกพุ่นน่ะจวดจาดจวดจาดเข้ามาแล้วเอา ใครอยู่อีปูเราไว้ฝนตกโอ้ คนโชคคนมานเลย ชาวแมคโครชาวนาก็ เดือดร้อนเด้แต่ว่าเพิ่นก็สูบน้ำเอาเนาะเอา เมื่อกี้แมคโครนี่บ่ได้เด้ว้ายสูบน้ำออกให้ก็งานเข้าพุ่น เป็นกำลังใจให้เฒ่าแก่แมคโครทุกเจ้าทุกเจ้าเอาสุขภาพแข็งแรงลำลำไปด้วยเด้อลำลำไปด้วยเอฟซีเฮาพุ่นน่ะเจ้าซันนี่เจ้าฮิตาชิ เจ้าดูซ่าน โอโมซูกุนหกก็ยังเหลือโอ้ทางฟังก็แคท เอาใครสนใจ งานการอยากมาทำงาน สนใจติดต่อได้ครับเบอร์โทรศูนย์แปดสามสี่ศูนย์สามห้าห้าเจ็ดเจ็ดรถลังบึมบึมบึมม้วนกุ๊บ โอ้ย ปะดอกเห็ดครับ ม้วนแท้ๆ ตอนนี้กำลัง แดดลง แล้ว ค่ำอีกแล้ว แต่ละวันก็ค่ำอีกแล้ว แกแมคโครอันนั้นก็ได้ระดับแล้วครับได้ระดับแล้ว ที่เห็นอยู่ตรงนั้นได้ระดับก็ เช็คบิลได้ด้วยท่านได้ระดับเนาะ ฝั่งนี้ครับ ตรวจจวดจ้าจวดจาดรถไล่ให้ก็ตลาด ใครสนใจอยากได้ยี่ห้ออะไรมา แกแมคโครเฮาเว้ย ผู้ใดบ่มีหนี้นี่สุดยอดครับขาขึ้นห้างอยู่ ถ้ามีหนี้นี่ก็ต้องต่อสู้ครับฝั่งนั้นก็ฝั่ง แคทโอ้ยรุ่นนี้ผมเอามาลองมาแล้วใช้ดีครับ ลอง ลองขับบ่มีเมื่อยปวด จวดจวดจวดเปิดขึ้นบ่อนี่โอ้ยดินตับๆนี่แล่นง่ายครับ ผู้ใดอยากมาแล่นมาเด้อ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นสนใจติดต่อได้เบอร์โทรศูนย์แปดสามสี่หนึ่งสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดครับสวเสียมวด แล่นจวดจวดเว้ยปาน มวนบ่ จวด จวดจวดจวด สบาย ไม่ปัญหาราบรื่นราบรื่น จวด จวดเอ้ย จะไหน เว้ย เอา มี ทำอีกแล้วเมื่อนี้ เอาไป ทางนี้กำลังขึ้นมาขุดอยู่ฝั่งนี้คือกันเอา ดินไงกุ๊บ บ่น่ะขุดง่าย บ่น่ะงามซับมื้อนี้ตักดินเองลงทรายไปธุระพะนะว่าเว้ยเป็นจั่งใดบัดนี้ ม่วนกุ๊บ ไหลแปลกๆแข็งๆเอา ดำลงนี่ไหลจวด ถ้าดินอย่างนี้ดีครับ ดินอย่างนี้พอทำอยู่ทำก็จะพอได้ค่า ไม่ได้ค่าประตูอยู่ตัวเป็นไหนกวดกวดกวด มันโยกยากโยกยากข้างบ่รถไถมาลูบเนาะ ถ้ามีเกียรเดอร์มันก็ดีแล้ว กวดบริษัทงามทรัพย์โอ้ยน้องไส้ตะนิดแข็ง ปวดจวดจวดจวดเอ้ยเป็นอะไร หอบเอาเงินเฮา หอบเอาไงไงไง ปวด สายหาสายแบกเอา ล้อก็ ไม่กลัวสิบล้อเหมือนกัน ของผมก็จอด มันนี่เด็กครับเอง ว้าย ลูกน้องเสียลูกน้องเสียมึงเต้ หากินแก่ได้เอา จวดจาดจวดจาดมวนกุ๊บ มันก็ขุดมาขุดมาเดี๋ยวก็จะได้ขุดเสร็จก็จะได้เบิกเงินอีกเอา ก็จะได้ส่งงานแต่ละรอบ ต้องรีบทำถ้าทำเร็วก็ได้ส่งเร็วนะครับ ทำช้าก็กว่าจะได้ส่งฝั่งโน้นก็เป็นแก่งน้ำต้อน ทางนี้ก็แก่งน้ำต้อนเหมือนกันแต่บริเวณโน้นนี่มีน้ำครับ แต่เราขุดตรงที่ไม่มีน้ำไปก่อน ไปแล้วจวดจาดจวดจาดเมื่อนั้น เจ้า ชวนเรามารีวิวให้อยู่เฮ้ยแลนเอาว่าท่าน เก่งครับก็เก่งแล้วท่าน ชวนเราบอกว่า ยิ่งก็เก่งโอ้สุดยอดครับเอา ท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ เอฟ ซี เฮาลำลำรวยๆเด้อ